เรารู้สึกว่าเราตั้งใจที่จะออกมาพูดว่าเฮ้ย
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนานะคะประจำวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ
ล้วนเลยวันนี้สองกระปุกใหญ่สอง
สำหรับตัวเด่นของเราก็คือ สี่ กับ เจ็ด ห้า กับ แปด
เท่านั้นนะคะ
สี่ ศูนย์ สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ แปด หรือเพื่อนๆจะรูดก็ได้นะ
ใช่
เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด แปด
นะ
สี่ เจ็ด หนึ่ง ห้า แปด สอง แปด สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า
มาเลยค่ะ
ห้า เจ็ด แปด จับหันเอาเด้อ
ที่อยากให้ทางสายเนี่ย
หรือจะจับคู่ก็ สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ ห้า ห้า สี่ เจ็ด แปด แปด เจ็ด เจ็ด ห้า ห้า เจ็ด เนาะ
เพิ่มหนึ่งร้อยสายคุณผู้ชมหนึ่งร้อยสายให้เลยวันนี้นะคะรีบโทรมาที่
ปกตินี้ลาวพัฒนาเรา วี ไอ พี เราเฉพาะกิจเด้อมันจะมาอยู่ในกลุ่มเดียวกันเนาะแต่ว่าวันนี้เราทำเฉพาะลาวพัฒนาเนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ
อยากจะบอกเลยว่า
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ
ที่ไม่ได้
ห่างหายไปนานเลยนะนี่
มากนักนะคะและทุกครั้งที่น้องต้นหอมมาทำงานไตรจีน่าแล้วมาพูดเกี่ยวกับ product ตัวนี้ก็เป็นงานที่ภูมิใจไปด้วยเพราะว่าบอกใครฟังเราไม่อายเขาใครใช้ตามแล้วเขาเห็นผลเขาก็ขอบคุณก็เลยเป็นงานที่เรารู้สึกภูมิใจแล้วก็ดีใจที่ออกมาได้พูดนะคะ
นี่ตัวอย่างที่ทำนี่นะ
และหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนะคะกับอีกไม่ถึงหนึ่งร้อยสายสุดท้ายนะคะรับไปเลยนะคะเซรั่มล้วนแบบนี้นะคะสองกระปุกใหญ่สองกระปุกขนาดพกพา
ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ
ไม่ได้มาบ่อยๆแน่ๆอ่ะเลยอ่ะยี่สิบชิ้นสุดท้ายให้รีบเลยนะคะทั้งหมดนี้ส่งฟรี
สวัสดีค่ะ